หุ่นกระบอกของไทยเต้นได้งามแล้วยังดูคล้ายเด็กหุ่นตัวเล็กนิดเดียวช่างปราดเปรียวเหมือนดังผู้ใหญ่ช่างน่าขำเหลือใจหุ่นนั้นใครเขาทำให้เต้นตั้งแต่เช้าถึงเย็นหุ่นน่าเป็นยังเต้นไม่เหนื่อย หุ่นเหนื่อยไม่เป็นเหมือนคนเชิดหุ่น
หุ่นเรื่องไข่น้อยอยากมีขา อู้ ออกกันมาแล้วเหรอลูก ออกมากันแล้วน่ารักจริงๆเลยลูก
จ้าแม่ จิ๊บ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 
แข็งแรงทุกตัวเลยลูกเจี๊ยบของแม่
ใช่จ้ะแม่
ชื่นใจ ชื่นใจ ปลอดภัยทุกตัวเลยนะ
จ้าพวกเราปลอดภัยจ้ะแม่จ๋า
ไหน ให้ขอแม่นับหน่อยซิว่ามีลูกกี่ตัวนะ หนึ่ง สอง สาม แต่อุ๊บ แม่ออกไข่สี่ฟองนี่นา อ้าว ฟองนี้ยังไม่ออกมาอีกหรือ ก๊อกก๊อกก๊อก ลูกเจี๊ยบของแม่ ลูกเจี๊ยบ เงียบเลย ทำไมน้องยังไม่ออกมาเนี่ย
นั่นน่ะสิทำไมน้องถึงยังไม่ออกพวกเราออกมาหมดแล้วนะจ๊ะ อู้น้องหลับอยู่หรือเปล่า
เออ น่าจะใช่ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะ น้องเขายังไม่แข็งแรงพอที่จะออกมาได้ ให้น้องรออยู่ตรงนี้ล่ะ เดี๋ยวแม่จะพาลูกเจี๊ยบไปหากินอาหารนะลูกนะ หิวกันหรือยัง
ได้ หิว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 จ้าแม่
อ้าวงั้นตามแม่มาเลยจ้า มาลูกมา
จ้าจ้า จิ๊บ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 
มาลูกมา ตามแม่มา
ไข่ไข่ไข่ ไข่ละนอขอไข่จดจำเอาไว้ ขอไข่จะร้องเป็นเพลง ไข่จะเกิดก่อนไก่ ไก่จะเกิดก่อนไข่ คิดออกไหม คิดได้แล้วทายกันเอง
อ้าว ทุกคนไปไหนกันหมดแล้วล่ะ เราอยากเดินได้บ้างจัง แต่ทำยังไงดีล่ะ เราไม่มีขานี่นา เดี๋ยวเรากิ้งกิ้งไปหาขาจากคนอื่นก่อนนะ กลิ้งไปกลิ้งมากลิ้งไปกลิ้งมา ตรงนั้น มีแม่วัวอยู่นี่นา
มอ มอ
เรากิ้งไปหาแม่วัวดีกว่า
มอ
กิ้งกิ้งไป กิ้งกิ้งไป อู้ แม่วัวสวัสดีค่ะ
ส
หวัดดีจ้าเจ้าไข่น้อย
โอ้ แม่วัวมีขาด้วยหนูขอขาสักหนึ่งขาได้ไหมคะ
โอ้ไม่ได้จะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แม่วัวมีขาอยู่สี่ขาจะให้ไข่น้อยไปหนึ่งขาไม่ได้มันก็เดินไม่ได้นะสิเออพูดอะไรแบบนั้น
อ้าว ไม่ได้หรอคะ
ไม่ได้จ้าแม่วัวไปหาหญ้ากินละ
อ๋อขอบคุณนะคะแม่วัว
จ้า
เดี๋ยวไข่น้อยกิ้งไปขอขาจากคนอื่นก็ได้ค่ะ
จ้า
ค่ะ กิ้งไปกิ้งมากิ้งไปกิ้งมากิ้งไป
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว
แม่แมงมุมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเจ้าไข่น้อยอุ้ยเจ้ากลิ้งมาได้ยังไงเนี่ย
ก็ไข่น้อยไม่มีขาค่ะก็เลยกิ้งกิ้งกิ้งมา
อ้าวเหรอ
ใช
อุ้ยมัน
่
มันห่างจากบ้านเจ้ามากเลยนะเนี่ยไข่น้อย
โอ้แม่แมงมุมค่ะไข่น้อยขอขาสักหนึ่งขาได้ไหมคะ
โอ้ ไม่ได้ไม่ได้เรามีแต่อยู่แปดขาเอาให้เจ้าไข่น้อยไปขาหนึ่งแล้วเราก็เดินกระเพกกระเพกก็เป็นแมงมุมพิการนะสิ
เอา ขอไม่ได้หรอคะแม่แมง
ไม่ได้ ไม่ได้
แม่แมงมุมมีตั้งแปดขาไข่น้อยขอขาเดียวเองนะคะ
โอ้ยธรรมชาติแมงมุมก็มีแปดขานั่นแหละถ้าให้เจ้าไปก็เราก็เป็นแมงมุมพิการนะสิ
อ๋อโอ้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปเถอะ
โอ้
ไปหาตัวอื่นเถอะนะแมงมุมเจ้าไข่น้อยแมงมุมจะไปหากินแล้วเนี่ย
โอ้
โอ๊ยเสียงใครมาร้องไห้อยู่แถวนี้เนี่ย โอ๊ยเสียงดังจริงเลย
อ๋อ
เอ้า
อ๋อ
เจ้าไข่น้อยเนี่ย มาได้ยังไงคะ
อ๋อไข่น้อยกิ้งมาค่ะ
โอ้แม่ไก่จะไม่ตามหาเหรอเนี่ยฮะเจ้าไข่น้อย
เดี๋ยวเย็นๆไข่น้อยก็กิ้งกลับแล้วค่ะ
โอ้เจ้าไข่น้อยซนจริงๆเลยนะ
เอ่อแม่แม่หมาขา
ว่ายังไงจ๊ะ
ขอขาสักขาหนึ่งได้ไหมคะ
ขออะไรนะ
ขอขาค่ะ
ฮะ จะขอขาไปทำอะไรจ๊ะ ฉันเป็นแม่หมาจะมีอยู่สี่ขา ถ้าให้เธอไป ว้าย ฉันจะ เป็นหมาที่ไม่สวยเลยนะจะบอกให้
อ่า ก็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 ไข่น้อยอยากอยากเดินได้อะค่ะก็
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ก็ขอขอขาเดียวค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวฉันไม่สวยฉันจะเป็นหมาเธอต้องมีสี่ขาสิจ๊ะเธอ
อ๋อ
เธอเป็นไข่น้อยเธอไม่ต้องมามีขาหรอกไปไปกลับบ้านได้แล้วเจ้าไข่น้อยนี่โอ๊ะ
อ๋อ โอ้ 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 โอ้กลับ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 แล้วค่ะกลับกลับเลยค่ะกลับกิ้งกิ้งกลับกลับกลับแล้วค่ะ
กลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย เรื่องอะไรจะมาขอขาของฉัน
เออ กลับแล้วโอ้ยเรากิ้งมาตั้งนานแล้วเนี่ยเรายังไม่ได้ขาสักทีเลยแล้วเราจะไปขอจากใครดีล่ะเนี่ยโอ้ย
เออ
โอ้
เออ
โอ้ โห
เออ
ตัวอะไรน่ะมีขาเยอะมาก
โอ้
โอ้
เออ
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีจ้า เอ๊ะ เจ้าชื่ออะไรนะ
หนูชื่อไข่น้อยค่ะ
โอ้ ไข่น้อยอ๋อจะไปไหนล่ะเนี่ยเฮ้
เอ ไข่น้อย มากิ้งกิ้งเล่นค่ะคุณลุงกิ้งกือ
โอ้จ้ะจ้ะจ้ะอะไรอะกลิ้งไปดีๆนะลุงขอทางหน่อยได้ไหมอะลุงจะเดินไปทางนู่น
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ค่ะคุณลุงกิ้งกือหนูหนูขอขาคุณลุงกิ้งกือสักหนึ่งขาได้ไหมคะ
เอาจะเอาขาของลุงไปขาลุงไม่แข็งแรงนะลูกเอ้ยเดี๋ยวลุงก็ล้มแผลลงไปอะลูก
อ๋อคุณลุงมีหลายขาค่ะหนูขอขาเดียวเองนะคะ
โอ้ยลูกเอ้ยเห็นขาเยอะๆแต่ขาลุงอะเล็กนิดเดียวนะลูกนะเอออย่าเอาขาของลุงไปเลยลูกเออ
โอ โอ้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 
ลุงไปก่อนละอ่ะอ่ะขอขอขอทางขอทางขอทางนะเออเออเออไปไปไปกลิ้งไปดีๆนะลูกนะ
โอ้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  โอ้ โอ้ โอเคค่ะค่ะ ค่ะค่ะคุณลุงกิ้งกือขอบคุ้ณค่ะ
โอ ยจะมาขอขาเราเดี๋ยวเราก็เดินไม่ได้ดิ
ลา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 โอ้โหมีตัวอะไรนอนอยู่ตรงนั้นน่ะโอ้
สวัสดีจ้า สวัสดีสาวน้อย เจ้าไข่น้อยจะไปไหนกัน
สวัสดีค่ะ อ่าหนูมาตามหาขาค่ะ
ฮะ มาหาขาหรือ
ใช่ค่ะ
ทำไมล่ะ
หนูอยากมีขาค่ะ
<laughs> เป็นไข่อยากมีขา
ใช่ค่ะ
อุ้ย จะไปหาที่ไหนละจ๊ะ ใครเขาจะให้
<laughs> หนูยังไม่ได้เลยค่ะตั้งแต่เช้าเนี่ยค่ะหนูก็เลยพี่งูมีขาให้หนูไหมคะ
ไม่มี งูไม่มีขาหรอก
อ้าว
แต่งูเนี่ยเลื้อยเร็วนะจะบอกให้
อ้าวไม่มีขาเหมือนไข่น้อยเลยเหรอคะ
ใช่ ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ ไม่มีขาก็ไม่เป็นไรก็ไปได้เหมือนกันนี่
โอ้โอ้แล้วไข่น้อยหามาตั้งแต่เช้า
ไม่มีใครใไหมล่ะ
โอ้ ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีใครยอมให้ขาไข่น้อยเลยค่ะ
เอองั้นก็พยายามต่อไปนะดูซิว่าจะมีใครแบ่งขาให้เจ้าไหม
<laughs> ได้ค่ะ
งูไปละ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่งู
จ้าโชคดีนะจ๊ะ
ค่ะ
ปลาปลา
ปอปลาว่ายวน
ว่ายวนมาว่ายวนมาแล้วเวียนไป ปอปลาว่ายมาไกลๆในน้ำใสๆมองเห็นตัวปลา โอ๊ยวันนี้น้ำเย็นสดชื่นจังเลย
โอ้โหเสียงใครนะ
ปอปลา
อู้
ว่ายวนมา
อู้ ไปดูใกล้ๆดีกว่าเสียงใครเอ่
ว่ายวนมา แล้วเวียนไป
ย
โอ้ยว่ายน้ำสดชื่นโอ้
จ๊ะเอ๋
สวัสดีจ้า อุ๊ยตัวอะไรเนี่ย
เออ เออ
กลมกลมกลิ้งกลิ้งได้ด้วย ไม่สวยเหมือนปลาเลย
อ่า อ่าค่ะชื่อชื่อไข่น้อยค่ะ
ไข่น้อยเหรอ อุ๊ย แล้วไข่น้อยมาทำอะไรแถวนี้จ๊ะ
ไข่น้อยมาตามหาขาค่ะ
มาตามหาขาโอ๊ยไข่น้อย เธอเป็นไข่น้อยไม่ใช่เหรอ เธอจะเอาขาไปทำไม ดูอย่างฉันสิ ฉันเป็นปลาน้อยแสนสวย ฉันไม่ต้องเห็นมีขาเลย
อ่ะไข่น้อยอยากเดินได้อะค่ะ
โอ้ เธอจะเดินได้เหรอจ๊ะไข่น้อย
เดินได้ค่ะ ถ้าไข่น้อยมีขาไข่น้อยจะเดินได้ไงคะ
โอ้ย ฉันว่านะ เธออะต้องกลับไปหาแม่ของเธอแล้วล่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะไป
เธอลองกลับไปหาแม่ของเธอดูสิ เผื่อแม่ของเธอจะช่วยได้ ตอนนี้เนี่ย เธออยากจะมาว่ายน้ำกับปลาปลาไหมจ๊ะปลาปลาว่ายวนมาว่ายวนมาแล้วเวียนไปอ้าสดชื่
อ๋อ อ๋อไม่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  ไม่ไม่ดีกว่าค่ะ
น
ไข่น้อยกลัวว่าไข่น้อยลงไปแล้ว ไข่น้อยจะจมอะค่ะ ไข่น้อยไม่ลงดีกว่าค่ะ
อ๋อ ได้เลยจ้า บ๊ายบา
ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ปา
ย ปลาปลาว่ายวนมาว่ายวนมาแล้วเวียนไปอุ้ยน้ำเย็น
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะนั่นเสียงใครน่ะ
แม่จ๋า
คุ้นๆนะ
แม่จ๋า
อ้าวไข่น้อยของแม่นี่เองไปไหนมาลูก
ไปกิ้งเล่นมาค่ะ ไข่น้อยอยากมีขาค่ะแม่
โถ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 ที่ร้องไห้นี่อยากมีขาหรือไม่ยากหรอกลูกมา มาให้แม่กอดมาให้แม่โอบ
โอ้
มาซุกที่ปีกแม่นี่เดี๋ยวก็มีขาเองนะลูก
โอ้ อุ่นจังเลย โอ้อุ่นจัง โอ้อุ่นมากๆเลย
โอ้น่ารักที่สุดเล้
โอ
ย
ไอ้
อื
สบายจังเลย
มอืม
โอ้โอ้
อืมอืมอืม
โอ้ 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 โอ้โอ้อะ
อื
อะ
มอืมอืมอืม
อะ อ๋อ อะโอ้
เป็น ไงลูก
โอ้
เห็นไหม มีขาแล้วใช่ไหม
ไข่น้อยมีขาแล้วค่ะ
มีขายื่นออกมาแล้ว เห็นไหม ในที่สุดลูกก็ทำได้ ลูกกำลังจะกลายเป็นลูกเจี๊ยบของแม่แล้วนะ ลูกเจี๊ยบอีกตัวหนึ่งของแม่แล
เป็นลูกเจี๊ยบแล้วค่ะมีขาแล้วค่ะ
้ว ดีใจจังเลย เดี๋ยวพี่ๆเขาไปไหนกันนะ
โอ้พี่ๆอยู่ไหนคะไข่น้อยอยากไป วิ่งเล่นแล้วค่ะ
มาจ้า
โอ้
พี่ๆอยู่ไหนเอ่ย
พี่ๆอยู่ไหนคะ
ลูกเจี๊ยบเอ้ย น้องออกมาแล้ว มาดูแล้ว มาดูนี่ มาดูนี่
พี่ๆอยู่ไหนเอ่ยโอ้ พี่มาแล้ว โอ้ไข่น้อยมีขาแล้วค่ะ
ดีใจจังดีใจจังดีใจจังเลย
เอาละค่ะ ลูกๆจ๋า วันนี้แม่จะพาลูกๆไปออกกำลังกายกัน
ไปค่ะไปค่ะไปค่ะ ไปค่ะไปค่ะ
เอาไปลูกไปไปไป เราจะต้องไปที่อากาศดีๆนะ
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะไปเลยค่ะไปค่ะไปค่ะ
มาเลย
หุ่นเหนื่อยไม่เป็นเหมือนคนเชิดหุ่น